สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทในรถ Mazda สาม นะครับ ปีประมาณ สองพันห้า สองพันหก นะครับ รีโมทเดิมๆของลูกค้าเป็นกุญแจรุ่นห้อยแยกนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าไปรวมดอกมานะครับ แล้วก็ชำรุดตามการใช้งานนะครับ ลูกค้าต้องการทำขึ้นมาใหม่หนึ่งดอกนะครับ เป็นแบบพับเก็บดอกนะครับ สวยทนเท่ทันสมัยเหมือนเดิมนะครับ ข้อดีของรีโมทรุ่นนี้ก็คือมันจะเป็นทรงรีโมทโดยตรง ซึ่งไม่ใช่ทรงแบบแปลงอย่างของเดิมของลูกค้านะครับ ซึ่งตัวแปลง กับของรีโมทโดยตรงเนี่ย ทรงรีโมทโดยตรงเนี่ยจะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าแบบแปลงนะครับ หลังจากที่เราโปรแกรมกุญแจรีโมทและระบบอีโมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test รีโมทของลูกค้านะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ Unlock ล็อก รีโมทใช้งานได้นะครับ อันนี้ตัวเดิมของลูกค้ากดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ล็อก unlock นะครับ ทดสอบระบบ immo ของลูกค้าก็สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ สตาร์ทติดนะครับ เป็นอันสมบูรณ์ทั้งสองดอกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบอีโมทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ นะครับ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ